รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สารคดี น้ำพระทัยเหนือเกล้า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศเป็นวาระที่สองณประเทศอินโดนีเซีย ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของประธานาธิบดีซูการโน ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานกรุงจาการ์ตา ประธานาธิบดีซูการโนและคณะจัดการรับเสด็จอย่างสมพระเกียรติ แล้วจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวังอิสตานาเมอร์เดกา ผ่านพิพิธภัณฑสถานซึ่งมีช้างโลหะที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้เป็นที่ระลึกเมื่อครั้งเสด็จประพาสเกาะชวา ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศอินโดนีเซียครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจมากมาย ทรงสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับประธานาธิบดีและบุคคลสำคัญสำคัญของอินโดนีเซีย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรศาสนสถานบุโรพุทโธ สถานศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ของชาวพุทธ กับที่เมนดุตซึ่งเป็นวิหารทางพุทธศาสนาอีกแห่งหนึ่งของประเทศอินโดนีเซีย ทรงนมัสการปูชนียสถานทางพระพุทธศาสนาเหล่านี้ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ทั้งสองพระองค์ได้ทอดพระเนตรความสวยงามของธรรมชาติเหล่านั้นตลอดจนศิลปะและประเพณีที่งดงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกาะบาหลี ชนพื้นเมืองแต่งกายตามประเพณีท้องถิ่นรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ประทับพระราชหฤทัยในการรับเสด็จนั้นเป็นอย่างมาก
อ่าพี่พี่เข้มมาก่อนค่ะเปิดรายการก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดูดีๆห้าห้ากับผม
ดูดีดีห้าห้า
khem.monthon ครับ
และน้องมุกค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่
วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
และวันนี้พิเศษมากเรามาอยู่ที่บริเวณหน้าคอกวัวคอกกระบือนั่นเอง
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ทำไมที่วัดสมานถึงมีคอกวัวคอกกระบืออย่างนี้ด้วยครับครับ
ค่ะเพราะวัดสมานนะคะได้มีโครงการให้ไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะสำหรับผู้ที่มาทำบุญเนี่ยก็สามารถมาไถ่ชีวิตโคกระบือได้ที่วัดสมานนี้เลย
อืม อ๋อถือว่าการมาไหว้พระขอพรแล้วยังได้มาช่วยกันทำบุญให้กับ
ใช่โคกระบือใช่
โคกระบือด้วยเดี๋ยวนี้คนเราเอาใจร้ายใจดำรับประทานได้แม้กระทั่ง
สุนัขใช่สุนัขก็รับประทานเป็นเพื่อนเรามาแบบ
สัตว์เออ แมวอะไรอย่างนี้ล่าสุดก็มีข่าวที่นำเนื้อสุนัขไปรับประทานกันแล้วก็มีการส่งออกไปขายต่างประเทศด้วย
โอ้โห อืม
น่าสงสารน้องหมาของเรา
น่าสงสารมากค่ะ
แต่ว่าวันนี้รายการของเรามีอะไรน่าสนใจกันบ้างเอ่ย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปติดตามและรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยครับ
ช่วงเมืองไทยปลอดภัย
อันตรายจากมอเตอร์ไซค์เป็นเหตุทำคนไทยทั้งประเทศ
สำหรับในวันนี้ทางรายการก็จะนำเสนอเกี่ยวกับป้ายเตือนครับ ป้ายเตือนอย่างที่สองก็คือป้ายระวังคนข้ามถนนครับ หมายความว่าทางข้างหน้ามีทางสำหรับคนข้ามถนน หรือมีหมู่บ้านราษฎรอยู่ข้างทาง ซึ่งมีคนเดินข้ามไปมาอยู่เสมอ ให้ขับรถช้าลงพอสมควร และระมัดระวังคนข้ามถนนครับ ทั้งหมดที่ยกตัวอย่างมานำเสนอแก่ท่านผู้ชมในวันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ สำหรับป้ายเตือนอื่นๆนั้น ผู้ขับขี่รถคงจะต้องศึกษาเพื่อความเข้าใจให้ถูกต้อง และจะได้ปฏิบัติตามอย่างถูกกฎ และขอให้ผู้ขับขี่ทุกท่านปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ รู้กฎจราจร สังเกตเครื่องหมาย อุบัติภัยไม่มีครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัท เอ พี Honda จำกัด
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนก จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ <coughs> ในวันนี้หลวงตาก็จะได้คุยกับญาติโยมท่านสาธุชนถึงเรื่อง ปัจจัยแห่งความสุข หรือว่าคนที่จะมีความสุขนั้น มี สิ่งที่จะสนองความสุขได้สองประการคือปัจจัยในทางโลกแล้วก็ไปปัจจัยในทางธรรม ปัจจัยในทางโลกนั้นก็คือทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของ <coughs> บุตรภรรยาสามี ก็ เรียกปัจจัยที่ที่ที่สี่ที่ห้าที่เรามีกันอยู่ นี่เขาเรียกว่าปัจจัยทางโลกแต่ว่าปัจจัยในทาง <coughs> ธรรมนั้นก็คือ ต้นทุนบุญกุศลหรือว่าคุณงามความดีบารมี ที่เราท่านทั้งหลายได้สร้างสมอบรมไว้ในขณะนี้ปัจจุบันนี้ภพนี้ชาตินี้ <coughs> ที่นั้นทุกคนเมื่อ ความตายจะเข้ามาถึงเนี่ยทุกคนเกรงกลัวหวาดผวาสะดุ้ง นั้นเราท่านทั้งหลาย ชีวิตของมนุษย์เราที่เกิดมาใน โลกนี้นั้น เราเกิดมาด้วยปัจจัยแห่งความสุขคือ บุญกุศล หรือว่าคุณงามความดีบารมีที่เราได้สร้างสมได้อบรมมา ในอดีตชาติก็จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์และก็ได้พบพระพุทธศาสนา มีทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของเครื่องใช้นี่เป็นปัจจัยแห่งความสุขในทางโลก ฉะนั้นสัตว์เดรัจฉานก็เช่นกัน ก็ต้องการความสุขเกลียดกลัวความทุกข์เหมือนกัน ฉะนั้นช้างม้าวัวควายสัตว์ เล็กสัตว์น้อยทั้งหลาย ก็กลัวนะกลัวความทุกข์ต้องการหาความสุขฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้หลวงตาขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์หลวงตาขอกราบรัตนามารวมเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานอยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอให้ญาติโยมท่านทั้งหลายจงประสบความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก ดรคอง ถนอมสุขภาพเท้า ห่วงใยสุขภาพคุณ โรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
รางวัลลูกโลกสีเขียว คือรางวัลที่มอบให้กับนักอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่สังคมไทย ในการรักษาระบบนิเวศให้สมบูรณ์และยั่งยืน เมื่ออนุรักษ์ป่าสำเร็จ การที่จะรักษาไว้ให้ยั่งยืน จึงต้องมีการวางแผน ซึ่งชาวชุมชนบ้านบัว ได้มีการแบ่งพื้นที่ป่าเป็นสองส่วน คือป่าอนุรักษ์ เป็นป่าที่ห้ามไม่ให้มีการตัดไม้หรือล่าสัตว์ กับป่าใช้สอย เป็นป่าที่สามารถใช้ประโยชน์ แต่ต้องมีการขออนุญาตจากคณะกรรมการ
หลังจากที่เราช่วยกันดูแลป่าตรงนี้มามีกฎมีระเบียบมีการทำประชาคมมีการ สร้างความเชื่อมั่นในชุมชนนะครับเราก็เลยที่นี่ ในหมู่บ้านในตำบลเราก็เลยไม่มีคนตัดไม้ทำลายป่า
นอกจากการฟื้นฟูป่าแล้ว ชุมชนบ้านบัวยังทำแปลงสวนไม้ไผ่รวก ในแต่ละครัวเรือน รวมพื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่ เพื่อใช้ประโยชน์ในงานจักสาน เช่น สานสุ่มไก่ สานเข่ง ทำให้ชุมชนบ้านบัวมีรายได้เฉลี่ยประมาณปีละ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาทต่อครัวเรือน บ้านบัวเป็นตัวอย่างของชุมชนขนาดกลางที่อยู่ใกล้เมือง มีความสะอาดในชุมชน ไม่ใช้สารเคมีในการเกษตร และมีผืนป่าที่เคี้ยวขจี ให้ชาวบ้านได้พึ่งพา เปรียบเสมือนแดนสวรรค์บนดิน บ้านบัว ชุมชนที่ครบเครื่องทั้งเรื่องดิน น้ำ ป่า และครรลองชีวิตตามหลักความพอเพียง สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สนับสนุนคนดีสังคมดีโดย บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงคนดีสังคมดี ตอนพิเศษข้าราชการหัวใจธรรมนะคะ ที่วันนี้ค่ะเรายังคงตามติดข้าราชการน้ำดีแห่งกองทัพอากาศอีกหนึ่งท่าน และเราจะไปพูดคุยเรื่องราวหลักธรรมะดีๆ และแนวคิดดีๆของหลักธรรมะกับแขกรับเชิญท่านนี้กันนะคะ ไปชมกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่กับนาวาอากาศโทวีรพงษ์คงสวัสดิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่หนุ่ยนะคะ
ครับผม
พี่หนุ่ยคะ เริ่มสนใจปฏิบัติธรรมตั้งแต่นานหรือยังคะ
ณจุดเริ่มต้นจริงๆก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนั้นก็คือทั้งเรียนหนังสือก็เยอะ ทำงานก็เยอะ แต่มีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ
ค่ะ
ก็เลยต้องการแสวงหาสิ่งที่ใช่แต่บังเอิญว่ามีญาติผู้ใหญ่ที่นับถืออยู่
อืม
ท่านบอกเออลองนี่ไหมลองไปปฏิบัติธรรม ผมก็เลยลองลองดูก็ลองดูเออมันก็สงบดี น่าจะใช่สิ่งที่เราแสวงหา
ค่ะ
ก็จากนั้นก็ปฏิบัติธรรมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันครับ
ค่ะ ทราบว่าพี่หนุ่ยนะคะ เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ด้วยนะคะ ขอทราบความเป็นมาของมูลนิธินี้ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มมูลนิธิก่อน เราอยู่ที่บ้านสังคมพัฒนาตำบลศรีกายอำเภอเมืองจังหวัดหนองหนองคายครับเริ่มแรกทีเดียวเนี่ยมูลนิธิเนี่ยเริ่มสร้างพระก่อนนั่นคือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์โดยเริ่มจากหลวงปู่ทองทิพย์พุทธปัญโยดำริให้ผมเนี่ยดำเนินการจัดสร้างพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ไว้ในพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ท่านก็บอกว่าถ้าจะทำให้สำเร็จเนี่ยต้องปฏิบัติธรรมให้พบกับหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าท่านอยู่ที่ไหนณ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็ใช้เวลาภาวนาเพื่อจะหาปู่เทพอุดรอยู่แปดปีนะครับได้ทราบว่าท่านสื่อยานได้อยู่ที่กับพระรูปหนึ่งที่ ต่างจังหวัดนะครับเมื่อเจอกันก็คิดว่าใช่นะครับท่านก็บอกว่าถ้าจะให้ท่านทำพิธีในการสร้างพระเจ้าองค์เนี่ยประกอบด้วยพระพุทธเจ้ากุกุสันโธพระโกนาคมโนพระกัสสโปพระโคตโมพระศรีอรเมตโยเนี่ยให้หล่อให้เสร็จภายในวันเดียวและอีกข้อแม้ก็คือต้องมีทองคำหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเทไปในเบ้าหลอมด้วยเพื่อจะหล่อองค์พระ
ค่ะขออนุญาตถามถึงหลักการทำความดีประจำตนค่ะ
หลักการทำความดีประจำตนเราถูกสอนให้ระลึกถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ตลอดเวลาดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นการตอบแทนคุณชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับสุดท้ายทุกอย่างที่เราทำเราสร้างเนี่ยก็เป็นสมบัติของแผ่นดินเพื่อจะสืบทอดไปสู่ยุคของลูกหลานต่อไปครับ
ค่ะ และนี่ก็คือคนดีสังคมดีในวันนี้นะคะนาวาอากาศโทวีรพงษ์คงสวัสดิ์ต้องขอขอบพระคุณที่ให้เกียรติพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะคะติดตามชมคนดีสังคมดีได้ใหม่นะคะทุกวันอังคารสัปดาห์ที่สองและสี่ของเดือนนะคะและขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนด้วยค่ะวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์นะคะแล้วก็แขกรับเชิญพี่หนุ่ยนะคะนาวาอากาศโทวีรพงษ์คงสวัสดิ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี
หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
บริษัท เอ็นไท อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก เจ็ด หก แปด เก้า
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
จะขอกล่าวเล่าขานตำนานวัด ชี้ชัดโจงแจ้งแถลงไข ตำนานวัด
ก็ขอเจริญพรสำหรับเรื่องของการ ปาณาติบาต นั้นจริงๆแล้วก็คือเป็นศีลเบื้องต้น ของความเป็นมนุษย์ที่ ความเป็นมนุษย์นั้นต้องมีศีลห้าโดยสมบูรณ์การที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ก็ต้องมีศีลข้อทั้งห้าข้อนี้เป็นเบื้องต้นในการรักษาแต่ในอดีตชาติ ที่ผ่านมาทีนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นที่สะเทือนใจว่ามีการค้าสุนัขแล้วก็เอาสุนัขไปทรมานไป ชำแหละขายต่างๆประเทศอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นที่น่า สลดใจแก่ผู้ที่รักสุนัขจริงๆแล้วในเรื่องของชีวิตใครนั้นใครก็รัก ก็คงไม่ได้ว่าเฉพาะสุนัขอย่างเดียวแต่สุนัขเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวอย่างวัดนี้ก็มีสุนัขมากก็ อาตมาเองก็เคยอธิษฐานว่าอยากจะได้ยาดีๆมารักษาสุนัขให้หายจากการเป็นขี้เรื้อนสุดท้ายก็ได้ค้นพบจริงๆแล้วก็ทุกวันนี้ถ้าใครมาวัดสมานนี่ก็จะเห็นว่า สุนัขที่วัดสมานนี่อ้วนท้วนสมบูรณ์มีความสุขอันนี้มาดูได้ฉะนั้นอาตมาเองนั้นก็ มีความรักในสัตว์เหล่านี้แล้วก็ให้ความเมตตาเกี่ยวเรื่องของสุนัขของ แมวซึ่งเป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดมนุษย์มากที่สุดในในจุดนี้เนี่ยบางครั้งเองเนี่ยก็ว่าสัตว์ทุกอย่างนั้นเกิดมาก็ย่อมรักษาแล้วก็หวงแหนชีวิตของตัวเองทีนี้สัตว์อย่างสุนัขเนี่ยมันอยู่กับมนุษย์ เราก็เลยให้ความเป็นพิเศษหน่อยว่าการที่เราจะเอาเนื้อไปกินเนี่ย สังคมเราก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยยอมรับก็ยังมีการต่อต้านอยู่บางท่านก็บอกว่าทำไมถึงไป ละหมูกับวัวยังไงทำไมถึงกินได้ ในจุดนั้นเนี่ยโดยในเรื่องของเป็นเรื่องของจิตใจคือสิ่งเหล่านั้น ในเดิมทีในอดีตนั้นก็เป็นอาหารหรือเป็นเนื้อที่เลี้ยงมนุษย์กันมา เป็นที่นิยมกันว่าอย่างนั้นเถอะก็เป็นความเคยชิน ซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดถึงความถูกต้องก็จริงๆแล้วก็น่าจะสงสารในสัตว์เหล่านี้ทั้งนั้นแหละให้ความสำคัญเท่าๆเทียมกัน ฉะนั้น ที่มาเน้นมุ่งความสำคัญเกี่ยวเรื่องของสุนัขนี่ก็เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วเป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดมนุษย์ฉะนั้นการที่เรา มีความเห็นแววตาของสัตว์เนี่ยก็จะสามารถสื่อได้แม้ว่าตัวเราเองนั้นจะไม่สามารถที่จะร่วงรู้ในภาษาสัตว์ได้แต่ว่าอาศัยด้วยแววตามีความสัมผัสมีความเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะเกิดความรัก ว่าเออสิ่งเหล่านี้สัตว์เหล่านี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็น สัตว์ที่ใกล้ชิดมนุษย์สามารถที่จะช่วยคุ้มครองคุ้มภัยบอกเหตุ เวลาคนหรือขโมยเข้ามาลักทรัพย์อะไรได้แล้วก็เป็นเพื่อนของมนุษย์ที่ยามที่เราอยู่คนเดียวก็มีสัตว์เหล่านี้อยู่ก็ไม่ว้าเหวฉะนั้นในเรื่องของความเมตตาก็จะพูดโดยรวมว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็คงจะให้งดเว้นเกี่ยวเรื่องของการปาณาติบาตคือการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการไม่เบียดเบียน ซึ่งกันและกันอันนี้เป็นเรื่องสัตว์ จะทำที่เป็นศีลเบื้องต้นของความเป็นมนุษย์อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าถ้าเราเองนั้นรู้จัก ในการที่จะรักษาชีวิต ของเราของเขาเนี่ย เราจะเห็นว่าเราเองก็รักชีวิตของเราแม้นมีดบาดเพียงเล็กน้อยเราก็รู้สึกเจ็บ เหลือเกินแล้วฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เนี่ยสัตว์เองเนี่ยบางครั้งเขามีเกิดมาเนี่ยก็ด้วยภาวะของกรรมที่เขาทำมาในอดีต บางทีอาจจะเคยเป็นญาติของเรามาแต่ปางก่อนก็ว่าได้ เมื่อสัตว์เหล่านั้นเนี่ยเขามีภาวะในการปกป้องตัวเอง เขาก็ทำได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแหละคือสู้กำลังมนุษย์ไม่ได้มนุษย์นั้นเป็นผู้มีปัญญาฉะนั้นเราจงอาศัยความเป็นผู้ที่ว่าเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังที่เหนือกว่าเป็นผู้ที่มีปัญญามากกว่าสัตว์เหล่านั้นก็จง ได้คิดถึงคุณธรรมเรื่องของความเมตตาให้มากก็คืออย่าไปทำร้ายประหัตประหารหรือเห็นเขาตกทุกข์ได้ยากอยู่ข้างถนนก็ควรที่จะช่วยเหลือได้แม้ว่าเป็นอาหารเพียงมื้อครึ่งมื้อเราก็ควรจะ ช่วยเหลือสัตว์เหล่านั้นโดยการซื้อแล้วก็ให้เขากินแม้ว่าจะเป็นเพียงมื้อเดียวก็ยังถือว่าเป็นคุณค่าเป็นการประทังชีวิตเขาเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะไปประกอบทำมาหากินอะไรได้นอกจากหาเศษอาหารอยู่ข้างทางเท่านั้น ฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นข้อคิดในส่วนหนึ่งเราบางคนเนี่ยปัจจุบันนี้อยากจะรวยแต่ไม่รู้จักการให้เราอยากมีอายุยืนยาวแต่ก็ไม่รู้จักการให้ชีวิตผู้อื่น เราเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นเราตัดทอนชีวิตเขาเขาก็ตัดทอนชีวิตเราก็เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรฉะนั้นถ้าเราอยากมีชีวิตที่ยืนยาวเราก็จงรู้รู้จักการให้ชีวิตผู้อื่นบ้าง ฉะนั้นเราก็จะมีแต่ความ สุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนยาวนานก็เป็นบุญเป็นกุศลอย่างที่ได้กล่าวมาขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่ากัลยาณกาลีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกัง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้เป็นหัวใจคำสอนของศาสนาอยู่แล้วก็คือให้ทำดีละเว้นความชั่วฉะนั้นบุคคลผู้ทำความดีก็ย่อมได้ดีบุคคลผู้ทำความชั่วก็ย่อมได้ชั่วเหมือนกับเราว่าเรานั้นได้ปลูกข้าวหรือปลูกเมล็ดพันธุ์พืชอย่างไรก็ย่อมได้ผลอย่างนั้นฉะนั้นจงละเว้นความชั่วทำแต่ความดีเราก็จะมีแต่ความสุขก็ขอเจริญพร
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
โอ้โห วันนี้น้องมุกพาพี่เข้มไปเที่ยวที่วัดสมานซะ
ค่ะ
ตอนนี้ลาขาเมื่อยไปหมดเลย แต่ว่าก็ได้บุญอิ่มบุญอิ่มใจ
ค่ะ ได้บุญค่ะอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้องเลย
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงบ้างเอ่ย
ค่ะก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าเลยค่ะจน้ถึงหกโมงเย็นเลยซึ่งโดยเฉพาะวันพุธนะคะก็เปิดจนถึงสี่ทุ่มเลยล่ะค่ะ
โอ สี่ทุ่ม โอ้โห แสดงว่าเปิดให้พุทธศาสนิกชนได้มาทำบุญกันอย่างยาวๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าวันนี้รายการของเราก็คงหมดเวลาเพียงเท่านี้แล้วสัปดาห์หน้า
ใช่แล้ว ใช่แล้วล่ะ ค่ะแม้เสียดายจริงๆใช่ค่ะ
จะไปไหนกันต่อครับ
ค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะน้องมุกเนี่ยและพี่เข้มเนี่ยจะพาท่านผู้ชมไปไหนกันต่อต้องขออุบไว้ก่อนค่ะ
น้องมุกอุบทุกสัปดาห์เลย
ใช่แล้ว <laughs> โอเคค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ติดตามกันแล้วกันนะครับกับรายการของเราในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อน
ค่ะ ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย